ขณะนี้เวลา 14 นาฬิกาของวันที่ 30 สิงหาคมนะครับผมอยู่ที่ สะพานเชื่อมระหว่างบ้านหนองเตาไปบ้านห้วยคุห้วยหานของตำบลปอที่ถูก น้ำพัดขาดนะครับ ความ กว้างแต่วันแรกที่เราเห็นเนี่ยแค่ 6 เมตรนะฮะตอนนี้กลายเป็น 23 24 เมตรนะความลึก ความสูง 6 เมตรนะครับ วันนี้ เห็นภาพของความสำเร็จจากความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องตั้งแต่ต้นนะครับเนาะวันนี้วางถุงแบ็กชั้นล่างเป็น 4 3 2 1 นะครับสองฝั่งเลยนะฮะ ครับแล้วก็บดอัด ด้วยหินด้านข้างเนาะนะเสร็จแล้วตอนนี้ก็ถมตรงกลางครับ แต่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะฮะเพราะยังต้องเติมอีกชั้นหนึ่งตรงนี้นะครับ ต้องเติมอีกชั้นหนึ่ง นะฮะบิ๊กแบงนะสองฝั่งนะครับเนาะตอนนี้ทำ slope เพื่อให้ ใช้งานได้ชั่วคราวก่อนนะครับวันนี้พี่น้องหลบฝนหลบฝนก่อนนะเนาะหลบฝนก่อนตอนนี้ เห็น ทดสอบแล้วนะครับว่าวิ่งได้นะฮะเนาะว่าแบ็คโฮนะครับ บดอัดแน่นตรงกลางเนี่ยนะครับเนาะวันนี้ก็คงจะ จบงานไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะฮะอย่างน้อยที่สุดความสำเร็จที่เราอยากเห็นในเบื้องต้นเนาะก็ได้เห็นแล้วว่าสามารถที่จะช่วยกันที่จะ สัญจรได้ชั่วคราวก่อนครับพี่น้องก็จะได้เบาใจได้ว่าไม่ว่าจะเจ็บป่วยเหตุฉุกเฉินอย่างไรนะครับผลสินพืชผลทางการเกษตร ก็จะได้ใช้เส้นทางนี้ นะครับในระดับที่ดีขึ้นเป็นปกติครับก็ขอบคุณทุกท่านทุกหน่วยงานทุกคนทุกฝ่ายขอบคุณพี่น้องขอบคุณผู้นำ ขอบคุณทีมงานขององค์การบริหารส่วนตำบลปอที่ทำการปกครองอำเภอเวียงแก่นโดยท่านนายอำเภอนะครับปลัดอำเภอ นะครับกำนันผู้ใหญ่บ้านทุกท่านที่มีส่วนเกี่ยวข้องในการที่จะช่วยกันบรรเทาแก้ไขปัญหาในวันนี้ครับขอบพระคุณทุกท่านครับ